สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึง binary นะครับ binary คือศูนย์กับหนึ่งที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะฮะ binary นะฮะผมจะมาทำวิธีที่เขาบวกกับลบ binary ให้ดูกันนะครับ แล้วก็จะมาสอนด้วยว่า overflow คืออะไรนะครับ แบบง่ายๆนะครับ ใครที่รู้อยู่แล้วก็ คงคงข้ามได้แล้วกันนะข้ามไปก็ได้นะฮะใครที่ยังไม่รู้ก็ถือว่าบทนี้สนุกนะเป็นเลขนิดๆนะครับ เรามาเริ่มกันจากศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งนะครับนะครับไอ้นี่มันชัดเจนมากเลยว่าตัวนี้มีสี่บิตนะครับแล้วสี่บิตเนี่ยเท่ากับหนึ่ง พอแปลงเป็นเลขที่เราเข้าใจกันแล้วมันคือหนึ่งแต่พอเราเอาห้ามาวาง นะครับ หนึ่ง ศูนย์ไอ้ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งเนี่ยเรารู้ได้ยังไงว่าเป็นห้านะครับวิธีที่ผมสอนเด็กๆนักเรียนนะครับก็คือง่ายๆนะครับเราจะเอาศูนย์ เอาศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งมาวางอย่างนี้นะฮะ พอวางเสร็จปุ๊บนะครับผมก็จะเอาตัวที่อยู่ข้างบนนะครับ ผมไม่สอนเป็นเป็นสูตรเลขเหมือนที่อาจารย์หลายๆท่านสอนด้วยผมชอบแบบนี้สนุกดี นะครับสอนเด็กง่ายดีนะ สองกำลังศูนย์ สองกำลังหนึ่ง สองกำลังสอง สองกำลังสามนะครับตอนนี้มันมีทั้งหมดสี่บิตมันก็จะมีเท่านี้ นะครับถ้ามีบิตต่อไปก็จะเป็นสองกำลังสี่อันนี้คือห้าบิตหก เจ็ด แปด เก้า สิบอันนี้ก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับซึ่งตอนนี้มันมีแค่สี่บิตผมก็จะใช้แค่นี้ นะครับต่อมาเนี่ยวิธีที่เราจะทำกันก็คือตัวไหนก็ตามนะครับที่ มีเลขหนึ่งเนี่ยเราจะดึงมันลงมาข้างล่าง นะครับตัวนี้เป็นเลขศูนย์ผมไม่ดึงนะครับตัวนี้เป็นเลขหนึ่งผมจะดึงมาข้างล่างนะครับพอดึงมาเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเอาตัวที่อยู่ข้างล่างทุกตัวนะครับทุกตัวเลยครับมาบวกกัน พอบวกกันทั้งหมดออกมาเสร็จปุ๊บมันจะได้เท่าไหร่ครับ มันจะได้ห้าป่ะฮะ สองกำลังสองได้สี่ สี่บวกสองกำลังศูนย์คือหนึ่ง สี่บวกหนึ่งได้ห้านะครับ นี่คือ binary นะครับ ต่อมาเนี่ย binary เนี่ยมันง่ายนะครับ ก็ลองให้มันมีอะไรสนุกขึ้นอีกนิดนึงนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าทุกคนรู้กันอยู่แล้วหรือเปล่านะครับก็คือเราจะเอา อ่าห้า นะครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งเนี่ย มาบวกกับเก้า บวกกับเก้า บวกกันนะ มันจะได้สิบสี่ นะครับซึ่งผมก็คิดว่าหลายๆคนก็อาจจะรู้บางคนก็ไม่รู้แต่ว่าอาจจะเดาได้นะครับเราก็จะมาตั้งกันฮะง่ายมากศูนย์ หนึ่ง มืออาจจะช้าหน่อยนะฮะตัวกระดาษเยอะมากเลยวันนี้ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งนะครับ มาบวกกับหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งนะหนึ่ง ศูนย์ แล้วก็ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เวลาบวกกันเนี่ย เขาบวกกันยังไงนะครับ บวกกันหนึ่งบวกหนึ่งได้อะไรครับ หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง แต่ว่าใน binary เนี่ยหนึ่งบวกหนึ่งได้ได้อะไรครับได้หนึ่งศูนย์ นะครับ เพราะหนึ่งศูนย์คือสองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์ เลขหนึ่งตัวนี้ก็วิ่งขึ้นไปทดข้างบน เหมือนเราบวกเลขฐานสิบปกตินี่แหละ พอทดเสร็จปุ๊บหนึ่งบวกศูนย์บวกศูนย์ได้อะไรครับหนึ่งบวกศูนย์บวกศูนย์ได้หนึ่งถูกปะง่ายแล้วหนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่งนะครับ ถ้ามันถ้ามันเกินก็ไปทด ถ้ามันไม่เกินก็ไม่ทดนะครับศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งมันก็เลยได้หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์เท่านี้นะหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ก็คือสิบสี่ นะครับ อันนี้คือบวกนะครับบวกมันง่ายนะครับ แต่ลบเนี่ยสนุกนะครับ ลบนะฮะ ขอสิบสี่ไปตั้งนะ ขอสิบสี่ลบห้า สิบสี่ลบห้าได้เก้านะครับสามตัวนี้มันสลับกันได้ ผมจะไม่ต้องพิมพ์กระดาษเยอะ นะครับสิบสี่ลบห้าได้เก้านะครับ วิธีที่เขาทำกันนะครับก็คือ อ่าเราจะเริ่มจากตัวนี้นะฮะตัวที่เราจะต้องลบนะครับ เราจะเริ่มจากการที่อ่าเอาตัวนี้มาตั้ง เปล่าๆก่อนนะครับ เราจะยังไม่เริ่ม process อย่างอื่นทั้งสิ้นนะครับศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ศูนย์ แล้วก็หนึ่ง นะครับ พอเราตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ย เราจะเอาตัวนี้เนี่ยมาทำ one complement นะครับ one complement ก็คือ เอา สลับบิตกัน คือศูนย์เนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นหนึ่ง นะครับ แล้วก็หนึ่งก็จะเปลี่ยนเป็นศูนย์อย่างนี้นะฮะ เราสลับค่ากัน นะครับนี่คือสลับค่ากันเห็นไหมหนึ่งเป็นศูนย์ศูนย์เป็นหนึ่งนะครับ พอสลับค่าเสร็จปุ๊บนะครับ เขาจะทำอีกทีหนึ่งก็คือทำ two complement two complement เนี่ยคือเอาบรรทัดนี้นะฮะ บรรทัดนี้นะฮะ เอา one complement เนี่ยมาบวกเพิ่ม นะครับ บวกเพิ่มอีกแค่หนึ่ง นะครับ บวกเพิ่มอีกหนึ่ง นะครับ พอบวกเสร็จแล้วเนี่ย มันจะได้เท่าไหร่ครับหนึ่งบวกศูนย์ ได้หนึ่งนะครับ ไอ้ตัวนี้ไม่มีให้บวกถูกไหมฮะ ไม่มีให้บวกเลย มันจะเลื่อนลงมาอย่างนี้นะครับ พอเราเสร็จปุ๊บเนี่ย เราจะได้ two complement ตัวนี้เราเรียกมันว่า two complement คือหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งนะครับ พอเราบวกเสร็จแล้วเนี่ย two complement เนี่ยเรามาใช้อะไรได้นะครับ ผมก็ผมทำโน้ตมาใบหนึ่งนะครับ ก็คือตัวที่เป็น two complement ตัวนี้นะครับห้าเนี่ย ถ้า two complement จะได้หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งนะครับ เราก็จะเอาตัวนี้ออกออกเลยนะฮะ ออกมา แล้วจะเอาตัวนี้เข้าไปแทนตรงนี้นะ แต่แทนที่เราจะลบเหมือนเดิมแล้วเนี่ย เราจะบวกมันแล้วฮะ คือพอเราทำ two complement เสร็จเนี่ย พอเราทำ two complement เสร็จเนี่ย เราเอาหนึ่ง ศูนย์เอาเอาสิบสี่เนี่ยมาบวกกับไอ้ห้าที่เป็น two complement แล้วมันจะได้เก้า ครับ มันซึ่งมันก็แปลกประหลาดดีนะครับสำหรับผมนะครับ เราก็จะมาลองดูกันนะครับ ไอ้ตัวนี้คือห้า two complement two complement นะฮะ ผมมาวางตรงนี้นะครับ ต่อไปสิบสี่ สิบสี่อยู่ข้างบนนะสิบสี่คือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ นะครับ นี่คือ สิบสี่ เสร็จปุ๊บเราสองตัวนี้มาบวกกันนะครับ บวกกัน ตรงนี้เครื่องหมายบวกยังอยู่นะครับ พอบวกกันเสร็จปุ๊บเนี่ย มันได้เท่าไหร่ครับ มันได้ หนึ่ง นะครับ ตรงนี้ก็ได้ ศูนย์ ตรงนี้ได้ หนึ่ง ตรงนี้ได้ หนึ่งบวกหนึ่งได้ หนึ่ง ศูนย์ ได้ ศูนย์ แล้วก็ หนึ่ง นะครับ ซึ่งพอมันบวกเสร็จแล้วนะครับ เอ๊ะ เอาผมบวกผิด ขอโทษครับ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง อันนี้หนึ่งบวกหนึ่งได้ศูนย์นะครับ แล้วก็ทดหนึ่ง เออ ต่อไปก็คือหนึ่งบวกหนึ่งได้ศูนย์นะครับ แล้วก็ทดหนึ่ง ก็ว่าทำไมมันน้อยๆนะครับ แล้วหนึ่งบวกหนึ่งได้อะไรครับ หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งได้หนึ่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น หนึ่ง แล้วก็หนึ่งอยู่ในตัวหนึ่ง หนึ่งหาย เจอแล้วนะครับ หนึ่งหนึ่ง นะครับ อันนี้คือเราเอา สิบสี่ นะครับ มาบวกกับ ห้า ที่เป็น two complement คือ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง เราจะได้ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง มันเป็น ห้า บิตนะฮะ แต่ความจริงเราไม่ได้เก็บมันไว้ใน memory นะครับ เขาบอกว่าให้ตัดตัวที่มันเกินออกไปทิ้งออกไปได้นะครับ ตัวที่ อ่า เพราะนี่มันเป็นการบวก บวก เอ้ย ลบเลขนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้ปุ๊บ เราจะตัดตัวนี้ทิ้ง ปึก พอตัดเสร็จปุ๊บ เราจะได้เก้า นะครับ อันนี้คือวิธีการ ลบเลขนะฮะ การลบเลขก็คืออะไรครับ การลบเลขคือเอา ผมขอสรุปอีกทีหนึ่งโดยที่ไม่ใช้ไอ้นี่นะฮะ กระดาษมันเยอะ นะครับ สิบสี่ นะฮะ สิบสี่ บวกกับ ไอ้สิบสี่ ลบกับห้า นะครับ สิบสี่ ลบกับห้า จะได้เก้านะครับ เขาก็เลยบอกว่าเขาจะเอา ตัวห้าเนี่ยมาทำ one complement one complement ของห้าเนี่ยก็คือเอาศูนย์กลับเป็นหนึ่ง หนึ่งกลับเป็นศูนย์จะได้หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับ พอทำเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะไปทำ two complement นะครับ พอทำ two complement เนี่ยก็คือเอาตัวเนี้ยมาบวกเพิ่มอีกหนึ่ง นะครับ พอบวกเสร็จปุ๊บเนี่ยได้ two complement แล้วนะครับ ให้เอาตัวนี้ออกนะครับ เอาตัวนี้ใส่แทนนะครับ พอใส่แทนเสร็จปุ๊บให้เปลี่ยนเป็นบวกแทน พอบวกเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่ได้ขึ้นมาเนี่ยมันจะได้หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ซึ่งให้ตัดตัวที่เกินมาตัวสุดท้ายที่บวกบวกจากขวามาซ้ายครับ ตัวที่เกินมาตัวสุดท้ายให้ตัดทิ้ง เราจะได้ค่าที่มันลบกัน นะครับสำหรับผมมันก็เป็นเป็นเมจิกนะฮะนิดนึงนะ ก็สนุกดีนะครับ ต่อมาเนี่ยเราจะมาดูกันว่าการ overflow มันคืออะไรนะครับ ซึ่งมันก็ น่าจะพอเดาได้นะครับ สมมติถ้าเรามีหนึ่ง หนึ่ง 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 นะครับคือสิบห้า แล้วถ้าผมบวกอีกหนึ่ง สิบห้าพอบวกอีกหนึ่งปุ๊บตัวนี้มันบวกมันก็จะทดบวกแล้วทดบวกแล้วทดบวกแล้วทดไปเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่มันจะได้ขึ้นมาตัวสุดท้ายมันคืออะไรครับ หนึ่งแล้วก็ ศูนย์ สี่ตัว นะครับ เพราะมันบวกแล้วทดขึ้นมาเรื่อยๆ ซึ่งตัวเนี้ยมันคือ สิบหก นะครับ มันคือ สิบหก ซึ่งเวลาเราบอกว่าเราเก็บได้แค่ สี่ บิตเนี่ย คือคอมเนี่ยมันก็ allocate แค่ สี่ บิตจริงๆ มันไม่เอาบิตที่ ห้า มาให้เราใช้นะครับ ฉะนั้นตัวเนี้ยตัวที่เกินมาเนี่ย มันทำให้ไอ้ค่าเนี่ยมัน overflow จากสิ่งที่เราตั้งค่าขึ้นมา สมมติถ้าเรามีทั้งหมด สามสิบสอง บิตนะครับ แล้วเกิดเราบวกเลข สอง ตัว นะครับ แล้วมันเกิดตัวที่ สามสิบสาม ขึ้นมาเนี่ย นั่นคือการ overflow นะครับ ก็ หวังว่าวันนี้จะ มีประโยชน์ ต่อใครที่ก็ไม่รู้ ใครที่ไม่รู้ว่าการบวก บวกลบ binary มันทำยังไงนะครับ แล้วก็ overflow เนี่ยมันก็ เป็นสิ่งที่เราเห็นกันบ่อยๆนะครับ ใน error ในอะไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็น lat long นะครับ บางคนเก็บเป็น float float มันไม่พอนะครับ มัน overflow นะฮะ ต้องเก็บเป็น double หรือเปล่า มันจะได้เยอะขึ้น หรือบางคนก็บอกไปเก็บเป็น string เลย มันจะได้เยอะอย่างนี้นะฮะ ก็มีวิธี เก็บนะครับ ก็ลองไปหา ลองไป Google ดูนะครับ แล้วก็หวังว่า ปัญหา overflow ตัวเนี้ย การการอธิบาย overflow ของผมวันเนี้ยจะทำให้คนเข้าใจมากขึ้นนะครับ ว่ามันคืออะไร ขอบคุณครับ สวัสดีครับ